Say hi สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบีบี้คนดีคนเดิมอีกแล้วนะคะ ที่ MG เมกาชัยพฤกษ์ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ บีนำเจ้า MG4 รุ่น D สีเทาดำของเรานะคะ มารีวิวให้ชมพร้อมกับเจ้าแม่ลำกาเขากลับมาทวงบัลลังก์แล้วค่ะ ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันค่ะ จากอมอติสนะคะลำกาค่ะ คันนี้นะคะ โดดเด่นมาก ๆ เลยค่ะ ด้วยชิ้นงานที่ตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะคะ เดี๋ยวบีจะพามาลงรายละเอียดรอบๆคันกันค่ะ และสำหรับชุดตกแต่งจากลำกาคันนี้นะคะ เดิมๆค่ะชิ้นงานสเกิร์ตของเขานะคะ จะเป็นสีดำค่ะ แต่คันนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะลำกาเขาแต่งมาเป็นลาย Kevlar ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตชิ้นหน้าสเกิร์ตชิ้นข้าง หรือสเกิร์ตชิ้นหลังค่ะ คันนี้บอกแล้วค่ะ เท่ดุดันจริง ๆ ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขาค่ะอยู่เพียงแค่ 569,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ รับไปเลยค่ะ ชุดแต่งหล่อๆ เท่ๆ จากลำกาค่ะ สามารถทักมาสอบถามบีบี้คนดีคนเดิมได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 094-652-5694 หรือสามารถโทรมาที่โชว์รูมของเราได้นะคะ ที่เบอร์ 02-591-9855 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ